สร้างความสุข
ครับ
ในการร้องเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้งาน GI Andaman Market นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นของดีของทางใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเครื่องใช้ต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งจัด มาหลายวันแล้วแหละก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์ที่ 31 นี้ก็อยากจะเชิญชวนครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะแถวรังสิตนะครับผมมาช้อปปิ้งกันมาดูของดีของทางใต้กันครับผม
ครับตั้มได้มีแบบไปส่องไปเดินดูไหมว่าอยากชอบอะไรชอบของจงของกินอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีโอกาสเดินดู แต่ว่าผมเป็นคนชอบของใต้อยู่แล้ว ผมชอบกินอาหารใต้ ผมชอบกินเผ็ด ผมชอบกินพวกไตปลาพวกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้มาร้องเพลงอะไรให้กับแฟนๆที่นี่เขาได้เดินช้อปปิ้งกันครับ
วันนี้มาแค่4เพลงเองอะน้อยเนาะ
รออยากซ้อมสักชั่วโมงหนึ่งเหรอ
อยากร้องสักชั่วโมงหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> อย่างนั้นต้องจัดคอนเสิร์ตแหละถ้างั้นนะ
ก็วันนี้มาร้อง4 เพลง อันนี้เป็นแค่แบบว่ามินิคอนเสิร์ตนะ เป็นแบบการ entertain คนที่มาเดินช้อปปิ้งเท่านั้นเองครับผม
เออครับถ้าไอ้สุดท้ายแล้วกันฝากหน่อยให้คนแบบที่แถวนี้อะไรอย่างนี้ตะวันอาทิตย์แล้วอะไรอย่างนี้มอบเลย
ฝากงานนี้หน่อย
ครับก็ฝากนะครับผมงาน GI Andaman Market นะครับจะจัดขึ้นถึงวันแค่วันอาทิตย์นี้วันที่ 31 นะครับผมยังไงก็มาเดินช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับ เป็นการรวบรวมของดีจากแดนใต้นะครับยังไงถ้าเราไม่ได้ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยวทางใต้เนาะ
วันหยุดยาวด้วย
ใช่วันหยุดยาวด้วยแล้วเราไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวทางภาคใต้มาที่นี่ครบจบ เรื่องแดนใต้เลยครับผม
โอเค ตั้มเป็นยังไงบ้างหล่อขึ้นอ่ะพี่ฤทธิ์ช่วยทำให้หน้าหล่อขึ้นหรอ
ฮะ พี่ฤทธิ์เหรอ ใช่ ตอนนี้หน้าผมอยู่ในมือหมอแล้วก็คือว่าอยู่ในมือหมอพี่ฤทธิ์
หน้าอยู่ในหมดคือพี่
คือผมทำกับพี่ฤทธิ์อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ไปคลินิกอื่นเลยอะไรเงี้ยก็ล่าสุดก็ ให้แกแบบจะขึ้นคอนเสิร์ตมันมีคอนเสิร์ตเปิดม่านใหม่เมืองไทยแล้วใช่อะไรใช่ไหม
ที่ผ่านมาเมื่อเสาร์ที่แล้ว
ใช่หมอก็ประโคมหนักมาก
จริงๆก่อนหน้านี้ไปทำแบบศัลยกรรมอะไรมาหรือเปล่าตั้ม
ศัลยกรรมแบบไม่เลยแต่ฉีดอะฉีด อย่างเดียวผม มีดมัน หนักไปสำหรับผมอะ กลัวยังไม่กล้าขนาดนั้นแต่ว่าถ้าฉีดอะรับได้
เราฉีดอะไรบ้างอะคะ
ฮะ
เราฉีดอะไรบ้างอะส่วนใหญ่อะ
ส่วนใหญ่ก็โบท็อกเลยโบท็อกนี้จำเป็นมากเพราะผมจะเป็นแบบว่า ไอ้หน้าผากผมจะเป็นรอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้พี่ฤทธิ์เก็บให้แค่นั้นเองครับผม
ก่อนหน้านี้เหมือนแบบว่าตั้มแบบเหมือนเห็นแบบภาพแบบทำจมูกทำนู่นทำนี่ก็คือในโพสต์ในความตกใจ
ไอ้ที่ผมโพสต์ว่าทำหน้าใช่ไหมอันนั้นน่ะมันเป็นการโปรโมทเพลงใหม่ผมทำเพลงเนี่ยมันเกี่ยวกับการศัลยกรรมผมก็เลยให้ช่างแต่งหน้าผมแบบช้ำๆแล้วก็แบบพัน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 เหมือนว่าไปศัลยกรรมมาแต่จริงๆไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
ประมาณนี้
แล้วหน้าของอยู่ในมือพี่ฤทธิ์เสียไปเยอะไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เราเสียเป็นล้านพันถึงไหม
ถ้าเราทำกับพี่เราเนี่ย เราก็สบายใจในเรื่องของราคาไปนะครับผมตัดออกตัดทิ้งไม่ได้เลยในเรื่องของตัวเงินที่จะต้องเสียเพราะพี่ฤทธิ์เนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบ ออกมาดูดีแล้วก็อยากดูแลเราจริงๆผมว่าก็เกรงใจแกเว้ยว่าแบบ ไปทำกับแกบ่อยๆแล้วแกจะแบบว่า
เออ
ไม่ว่าเหรออะไรเงี้ยแกอยากให้ไป แกอยากให้ไปเพราะบางอันเนี่ยก็เหมือนแบบว่าให้แกได้ลองด้วยอ่ะ
เออ
แบบตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย
คือเหมือนเป็นหนูทดลองไปด้วยในตัว
ด้วย
เป็นพรีเซนเตอร์ยังครับ
ไอ้นะครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ในคลินิกเขายังเขาทาบทามยัง
มันจะไปลดคุณค่าคุณภาพคลินิกเขาหรือเปล่าถ้าผมไปเป็นพรีเซนเตอร์
ก็คือเขาเป็นอยู่แล้ว
พี่ฤทธิ์ก็ เขาเป็นอยู่แล้วด้วยหน้าพี่ฤทธิ์เองอ่ะเขาก็เป๊ะปังอยู่แล้วไงไม่ต้องใช้พรีเซนเตอร์หรอกแค่เป็นพี่ฤทธิ์อ่ะคนก็เชื่อแล้ว
เอออันนี้ก็คือสบายกระเป๋าเราเลยไหมแค่เสียไปไม่ถึงหลักล้านแต่เป็นหลักแสนอย่างเงี้ยหรือว่า
เออ
กับพี่ฤทธิ์เหรอนางดูแลหมดเลย
ฟรีเออ
ฟรีหรอโอ้
ใจปะล่ะ
ตายอยากเป็นนักร้องเลยตอนเนี้ย
เออ เนี่ย ที่เราหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นเพราะว่ามีความรักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยความรักผมมีนานแล้วแต่ว่า ก็อยากดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นด้วยแหละ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องบ้านเรามันก็คือ HD หมดแล้ว มันชัดมาก
เออ
เราก็ต้องดูแลให้มันดีนิดนึงครับ
หวานใจไม่ได้มีสั่งแบบว่าให้ไปทำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่เลยไม่เลยไม่อยากให้ทำด้วยซ้ำ
อ่า
กลัวดูดีเกินไป ครับ
กี่ปีแล้วอ่ะตั้ม
กับความรัก
ความรักของผมน่าจะ6 ปีได้แล้วพี่ห้ากับ6
แล้วทำไมถึง6 ปีแล้วทำไมถึงเพิ่งเปิดตัวแบบเป็นทางการ
ไม่เคยปิดเลยนะแล้วก็ไม่เคยเปิดแบบเป็นทางการด้วย
แบบโพสต์รูปไง
แต่ อันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นลง มี
มันไม่
คลิปมีอะไรเงี้ย
มีคำว่าพร้อมไม่พร้อมนี่พี่ ก็ผมก็ใช้ชีวิตแบบปกติก็คือว่ามีความสุขอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ไปกักกันตัวเองหรือไม่ได้จะปิดหรือว่าไม่ได้จะตั้งใจเปิดหรือเปิดแบบเป็นทางการคืออะไรยังไงเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้เห็นแบบมีการลง story บ่อยขึ้นไงคนก็เลยคิดว่ามันเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่า
ไม่หรอก ก็นะจุดหนึ่งเขา มาเล่น TikTok เขามาเล่น TikTok เขาเพิ่งเริ่มเล่น เขาเลยอยากทำคอนเทนต์ด้วยแล้วทีนี้เนี่ยพอมันมาอยู่ใน IG Story เนี่ยบางทีแบบแฟนคลับอ่ะเขาก็ไปเอาจาก TikTok มา
อืม
แล้วก็แท็ก Story เราก็ re-story คนก็เลยได้เห็นมากกว่า
เออ
ครับ
การเปิดตัวมันทำให้แฟนคลับลดลงไหม สำหรับตั้ม
ฮะ ก็ไม่นะก็ลดลงมาตั้งนาน
แต่จริงๆตอนแรกอะตั้มบอกว่าที่ไม่เปิดตัวเพราะว่ากลัวแฟนคลับแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือดราม่า
เออ
แต่ก่อนอะมีตอนเด็กๆอะจะรู้สึกว่ากังวลกลัวเรื่องนี้ ว่า แฟนคลับจะแบบ
ไม่เข้าใจ
ไม่ชอบไม่โอเคไม่เข้าใจหรือเปล่า
อืม
แต่ผมก็มาคิดอีกทีว่าผมก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิมหรือรู้สึกว่าจะเต็มที่กับงานมากขึ้นด้วยอ่ะ แฟนคลับน่าจะรักเราที่ผลงานมากกว่า
เออ แล้ววันนี้เปิดตัวไปแล้ว
แต่เขาก็โอเคขึ้นใช่ไหมเขาก็โอเคกับ
เออ
เขาก็โอเคนะก็น่าจะมีคนที่เขาก็ไม่โอเคแหละ
ความ
เออ
แต่เราจะยังไงอะเราจะยอมแบบชีวิตเราจะไม่มีความสุขกับอะไรแบบนี้เลยเหรอ เราก็ต้องมีแฟนมีคนคุยมีอะไรของเราถ้าเกิดว่าเขารับไม่ได้ เขาเลือกที่จะแบบ ไม่โอเคแล้วก็ไปจากเราเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรเพราะแสดงว่าเขาอ่ะไม่ได้มารักเราเหมือนแบบ
ด้วยตัวตนเรา
ด้วยตัวตนเราหรือด้วยผลงานของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่
เออแต่ยังไม่เคยเจอ
ได้ว่าอะไรกัน
feedback ที่แบบว่าฉันไม่เอาแล้วนะฉันไม่ติดตามแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
มี มีแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มาในคอมเมนต์หรืออะไรก็จะมีมาในแบบ direct มาอะไรเงี้ยผมก็โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไป
มีแอนตี้ด้วยเหรอ
มี
อ่า
แฟนทุกคนมีแอนตี้ทุกครั้งแต่ว่าผมว่าวันหนึ่งโตขึ้นแล้วอะผมก็เหนื่อยกับงานเต็มที่แล้วอะอะไรที่ผมมีความสุข ในวันธรรมดาผมก็อยากจะมีบ้างอะไรเงี้ย
เรียกว่าเปิด
เวลาเจอข้อความแบบนี้นอยไหม
แต่ตอนก่อนนอยอะพี่เดี๋ยวนี้ไม่นอยแล้ว ไม่มีเวลานอยด้วยถ้านอยปุ๊บทำงานไม่ได้เลย แล้วแบบช่วงนี้แบบเราทำงานทุกวันงานเยอะด้วยมัวมานอยกับอะไรแบบเนี้ย เราเอาเวลานอยไปหาเวลาที่เราแบบมีความสุขในชีวิตเราดีกว่ามันยิ่งน้อยอยู่เวลา
เรียกว่าเปิดตัวไปแล้ว happy มากกว่าเดิมไหมเห็นว่าทางบ้านฝั่งผู้หญิงจ้างให้มีลูกด้วยอะไรเงี้ย
มันเป็นมุกแซวกันมันเป็นมุกแซวกันจริงๆก็ happy ก่อนหน้านี้ก็ happy ก็ happy กันมาตลอด
ตอนนี้สบายใจขึ้นไหม
ก็สบายใจครับก็มีความสุขดีแล้วก็พอชีวิตเรามีความสุขอะเวลาเราทำงานเราก็ทำงานเต็มที่เพราะว่างานเรามันคือแบบ มัน entertain อะเนาะมันต้องมีความสุขก่อนข้างในอะถ้าเรามัวทุกข์อยู่งานเรามันเละเทะแน่นอนอะ
เออแล้ว
อย่าง6 ปีมี6 ปีมีคุยอนาคตบ้างไหมอะตั้มเพราะว่าครอบครัวฝ่ายนู้นก็อยากมี
อยากมีหลานรับคำท้าไหมอยากจะมีหลานอะไรเงี้ย
โอเค คืออนาคตเนี่ย ผมอะ อยากมีลูกอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่พร้อมมันยังไม่พร้อมด้วยไม่ใช่ว่าไม่พร้อมที่จะแต่งงานนะแต่งงานนี่ตัดไปได้เลยกับผมอะ คือ
ก็ไม่แต่งหนีตาม
ไม่หนีตามก็คือว่าในยุคนี้แล้วอะผมว่าผมตีความว่าคนสมัยก่อนเวลาเขาแต่งงานคือเขาประกาศให้คนทั้งหมดรู้ว่าคู่เนี้ยเป็นสามีภรรยา เป็นแฟนกันคบกันแต่ในยุคนี้ผมรู้สึกว่าการลงรูปว่าเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันก็คือเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
แล้วก็ไม่ได้กะเกณฑ์ตัวเองว่าจะต้องแต่งงานเอาตรงมันสิ้นเปลืองสำหรับผมอะ
เออ
ผมเอาเงินงานแต่งผมไปซื้อบ้านสร้างอนาคตเตรียมค่าเทอมมาให้ลูกผมเลยไม่ดีกว่าหรอ
เป็นคนยุคใหม่
เออ
ผมไม่ได้ยึดติดกับการแต่งงาน
จริงๆเราไม่ได้มีภาพในฝันกับการแต่งงานบ้างเลยตาม
ก็มีภาพแต่ไม่ได้ ก็คงจะจัดกับเพื่อนๆถ้ามีนะหรืออาจจะมีลูกก่อน
เออ
แล้วก็เอาลูกมาในงานแต่งเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไร้ขอบเขตไปหมดคือสบายใจ จะแต่งตอนไหนหรือสบายใจอยากจะทำอะไรที่มันไม่ได้ไปเดือดร้อนหรือไปสร้างภาระให้ใครอ่ะ เป็นแบบนั้นดีกว่า
แล้วทาง นั้นเขาสบายใจด้วยหรือเปล่าอะตามแบบเออไม่ต้องแต่งงานหรือแต่งตอนหลังก็ได้
เขาค่อนข้างโอเคเขาเป็นคนสบายมากสบายสบายเป็นแบบบอยๆอ่ะพี่ไม่ได้ มีรายละเอียด
นิสัยแมนแมนเหรอ
ไม่ได้เป็นอาจจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ละเอียดอ่อนเหมือนผู้หญิงคนทั่วๆไปอ่ะ ถึงอยู่กับผมได้อ่ะเพราะผมก็เป็นคนไม่ละเอียดอ่อนเหมือนกันอ่ะ
ทีนี้พอคนจับจ้องเขาเหมือนแสงมาส่องที่เขาเยอะเขาอึดอัดไหมแบบคนมันเริ่มรู้จักเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะอึดอัดไหมโอ๊ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งคนไม่ได้รู้จักเขาเยอะมากขนาดนั้นหรอก ผมว่าเขาไม่อึดอัดหรอก เคยบอกเหมือนกันถ้าแบบลง TikTok หรือลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาติดตามเยอะๆแล้วถ้า จะต้องโดนว่าหรือคุณจะมาเข้ามาแอนตี้อะเราต้องทำใจให้ได้นะ ผมก็เป็นห่วงเรื่องนี้ก็บอกเขาเขาบอกโอเคไม่เป็นไร
โอเคเขาก็เข้าใจ
7 ปีแล้ว ลัวอาถรรพ์รักโลกไหมอ่ะ
คือเข้าใจเนาะ
ฮะ
7 ปีแล้วกลัวอาถรรพ์รัก
กลัวอาถรรพ์ไหมผมเป็นคนชอบสู้กับ
รัก7 ปีปี7ครั้ง
ผมชอบสู้กับอาถรรพ์
เออเลิศว่ะ
ผมชอบสู้กับหมอดูด้วยหมอดูชอบทักว่าแบบอันนี้อาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยผมอยากสู้
แสดงว่าคนนี้หมอดูทักเหรอ
อ๋อ
ไม่ทักหมายถึงว่าผมเป็นคนชอบสู้กับอะไรแบบเนี้ย
เออชอบสู้อะไรกับอย่างนี้ใช่ไหม
เออฝืนดวงฝืนดวง
ฝืนดวงชอบฝืนดวง
โอเค
ครับ
เรียบร้อยโอเคครับ
ครับ
ครับค่ะช่วยเก็บไม้ด้วยค่ะ
<laughs> เนี่ยป้อนเรื่องดวงให้แล้วไง